เป็นอรหันต์ที่หนึ่งบวชจากพระพุทธเจ้าเองเหมือนกันหมดพระเจ้าให้บวชเอง ในการทั้งสองฟังธรรมร่วมกันทั้งหมด ในการที่สามเป็นอรหันต์ทั้งหมด แล้วก็ต่อมามาประชุมพร้อมกัน ในเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมาประชุมพร้อมกันเวลานั้นองค์สมเด็จพระพักวันยังมีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่ตถาคตแนะนำให้เธอทั้งหลายไปสอนบรรดาประชาชน ก็ยังไม่มีกำหนดแน่นอนว่าจะสอนยังไงกัน เพราะต่างคนต่างเป็นพระอรหันต์ต่างคนต่างเป็นพระโสดาบัน แต่ความจริงพระอรหันต์ก็ดีพระโสดาบันก็ดีสอนไม่ผิดจากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าสอนตามผลที่ตนเองได้บรรลุมาแล้วไม่มีการผิดแน่นอน แต่การสอนก็เป็นการสอนคนละวิธีกรรมต่างคนต่างสอนตามความถนัด ในที่สุดก็มีการมุ่งพระนิพพานเป็นที่ไปเป็นที่เป็นที่สุด ถ้ามุ่งสวรรค์บ้างให้มุ่งพรหมโลกบ้างให้ละความชั่ว ตอนนี้เมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมาประชุมกันหมดอย่างนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงวางกฎการสอนในพุทธศาสนาไว้ ว่าตอนนี้ไปถ้าพวกเธอจะไปสอนที่ไหนก็ตาม จำกฎทั้งสามประการนี้ไว้ให้มันเป็นพื้นฐานเหมือนกันให้หมด คือหนึ่งสัพพปาปัสสะกรณัง จงสอนให้ทุกคนละความชั่วทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าความชั่วทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีการนึกทางใจก็ดีให้เลิกเสีย ค่อยๆแนะนำเขาสอนที่เดียวมันยังไม่ได้ผล ค่อยๆปรับลงมาทีละน้อยละน้อยจิตเขาก็จะชิน และในการที่สองกุศลสูปสัมปทา แนะนำให้เขาละความชั่วและตั้งใจประพฤติความดีทุกอย่าง เพื่อผลความสุขมีสวรรค์พรหมโลกและนิพพานเป็นที่ไป สาสจิตตปโยทปนัง แนะนำทุกคนให้ทำจิตใจผ่องใสจากกิเลสจะได้ไปนิพพานในนิพพานเป็นที่ไปแน่นอน เอตังพุทธานาสาสนัง พระพุทธเจ้าทรงตรัสยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสอย่างนี้เหมือนกันหมด ฉะนั้นบรรดาวันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทพุทธสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ทุกคนเนี่ยเขาเรียกสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคน ท่านทั้งหลายเวลาอ่านหนังสือก็คิดว่าเราไม่ใช่สาวกอันนี้ไม่ถูก คำว่าสาวกตามภาษาบาลีเรียกว่าสาวโก ถ้าไม่ใส่วิภัตติอ่านว่าสาวกสาวกะ สาวกะนี่แปลว่าผู้รับฟัง บุคคลใดตั้งใจรับฟังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมากก็ตามจะน้อยก็ตามเรียกกันว่าสาวกทั้งหมด ทีนี้สาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตพระพุทธเจ้ามีความหวังยังไง ก็มีความตั้งใจว่าหนึ่ง ให้เมื่อตายจากความเป็นคนแล้วมีชีวิตอยู่ให้มีความสุขเป็นขั้นแรก รายการที่สอง มีสวรรค์เป็นที่ไปเป็นอย่างน้อยหรือพรหมโลกหรือนิพพาน รายการที่สามต้องการให้ถึงนิพพานทั้งหมด ซึ่งก็เป็นอันว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสุคตคือพระพุทธเจ้าของเรา ท่านสอนอย่างไงขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าหนึ่ง สัพพปาปัสสะกรนัง ทุกคนจงอย่าทำความชั่วคืออย่าทำบาปทั้งหมด ขึ้นชื่อว่าสิ่งใดที่มันเป็นบาป คำว่าบาปแปลว่าความชั่ว จงอย่าทำทุกอย่าง แต่บังเอิญมีบางกรณีถ้ามันยังมีความจำเป็นจะต้องทำเพราะจิตมันชิน ค่อยๆหาทางละค่อยๆหาทางตัดมัน คิดไว้ในใจว่าวันนี้ทั้งวันตื่นขึ้นมาเราจะไม่ทำความชั่วทุกอย่าง บางครั้งมันก็เผลอ เมื่อวันนี้เผลอพรุ่งนี้เราคิดใหม่เราจะไม่ทำความชั่วอย่างนี้ทุกอย่างไม่ช้าอารมณ์มันก็จะชิน มันก็จะไม่ทำความชั่วนั้นประการที่สองกุศลสูปสมถา เราจะทำแต่ความดี ความดีมีอะไรบ้างหนึ่งมีความเคารพในบิดามารดาผู้มีคุณ สงเคราะห์และปฏิบัติผู้มีคุณให้มีความสุขตามที่เราจะทำอันนี้เป็นความดี ประการที่สองรู้จักเวชาประชาพระในเวลาตื่นขึ้นมาเป็นความดี ถ้าการรู้จักบูชาพระเวลาตื่นขึ้นมานี่ ถ้าตั้งใจบูชาทุกวัน บูชาไม่ต้องมากใช้เวลาสองสามนาทีก็พอ ไม่ต้องไปใช้เวลาตั้งชั่วโมงเพราะเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวเช้า ตั้งใจคิดลุกขึ้นมาจากที่นอนไม่มีธูปจะจุดก็ไม่เป็นไร กราบลงไปที่หมอนนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งไว้โดยเฉพาะ ตั้งใจว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจว่าด้วยความเคารพคำว่านะโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอนมัสการ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น ถ้าเอากันแค่นี้จริงๆก็ใช้ได้ ทำทุกวันให้มันชิน ถ้าถึงเวลานั้นต้องทำตื่นมาใหม่ๆต้องทำตื่นใหม่ๆต้องทำทุกครั้ง ถ้าคืนไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ทำวันนั้นเกิดความไม่สบายใจ อย่างนี้แสดงว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทมีฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน มันเป็นฌานที่ไม่ต้องนั่งเข้าขัดสมาธิ ถ้าเป็นฌานอย่างนี้คือทำอย่างนี้ทุกวันจนเขามีอารมณ์ชินต้องทำไม่ทำไม่ไหว ใจไม่เป็นสุขเป็นฌานแล้ว ถ้ากำลังใจถึงขั้นนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสว่าถ้าเวลาจะตาย ท่านจะเห็นพระพุทธเจ้าท่านจะเห็นเทวดาท่านจะเห็นพรหม มาลอยอยู่ในอากาศจะมารับท่านไปสวรรค์เป็นอย่างน้อย ถ้ากำลังใจมีความมั่นคงจริงๆก็ไปถึงพรหม แต่ว่าบังเอิญในเวลากลางวันและตอนเช้าตอนใดตอนหนึ่งจิตใจเราเกิดไม่นิยมในร่างกายขึ้นมา เอากันทุกๆวันนะ บางครั้งบางเวลานิดหนึ่งคิดว่าร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ การหากินก็ทุกข์การป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ ในเมื่อร่างกายเราทุกข์อย่างนี้ถ้าจะเกิดกี่ชาติมันก็ทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการอย่างนี้อีก ถ้าตายแล้วขอไปนิพพานถ้าเป็นอย่างนี้เวลาจะตายท่านจะเป็นอรหันต์ไปนิพพานทันที นี่เป็นที่ปฏิปฏิบัติที่ง่ายที่สุดแล้วก็ได้ผล ต่อไปนี้ก็จะขอเทศตามใจขององค์สม